สวัสดีครับ วันนี้พามาพบกันอีกแล้วนะครับ กับร้านออมบิ๊กไบค์นะครับ วันนี้พามาชมเข้าใหม่นะครับ คันนี้เป็นเจ้า CB 650F นะครับ คันนี้ปีคศ 2018 แท้นะครับ สีเทานะครับ มาพร้อมท่อ AR นะครับลั่นๆเลยนะครับ ยางหน้าหลังเต็มนะครับ ครอบแคร้งนะครับของ GB นะครับผม ครอบถังคาร์บอนเต็มใบนะครับ หน้า LED นะครับ ปี 18 โฉมสุดปีสุดท้ายนะครับ ก่อนเปลี่ยนโฉมนะครับ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 26,000 นะครับ เดี๋ยวมาฟังคลิปสตาร์ทกันนะครับ ลั่นๆเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ คันนี้ใครหาอยู่นะครับ ราคา 125,000 เท่านั้นนะครับ เอกสารครบนะครับ สดผ่อนได้หมดเลยนะครับ รูปเพิ่มเติมเดี๋ยวผมลงไว้ที่เพจนะครับผมสนใจติดต่อสอบถามได้เลยนะครับ สนใจรุ่นไหนนะครับ มีให้เลือกชมนะครับผม รับซื้อขายแลกเปลี่ยนบิ๊กไบค์มือสองนะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ